อย่าให้ปัญหาสุขภาพมาทำให้คุณกังวลใจ เพราะวันนี้เรามาพร้อมกับตัวช่วย เสริมสร้างร่างกายของคุณไปกับชามิน่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนช่วยในเรื่องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ปรับฮอร์โมนในร่างกาย ช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระ โดยใช้การสกัดจากสมุนไพรจีนกว่า 400 ปี อย่างปักคีและตังกุยจากมณฑลกานซู่ประเทศจีน
โปรโมชั่นวันนี้เพียงแค่คุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชามิน่า 2 กระปุก จากปกติ 1,980 บาท เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นค่ะ เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชามิน่า 3 กระปุก เราแถมเพิ่มอีกทันที 1 กระปุก โปรโมชั่นสุดคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ แถมยังมีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดเพื่อสุขภาพของคุณอย่ารอช้า